ามสบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางฐิติรัตน์ อุดมวรรธน์ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านทุ่มนะคะ วันนี้ก็จะเป็นโครงการทำความสะอาดและลอกท่อระบายน้ำในเขตพื้นที่ตำบลบ้านทุ่มทั้ง 18 หมู่บ้านนะคะ ก็เนื่องจากว่า ท่อระบายน้ำของเรามีการอุดตันเป็นจำนวนมากนะคะทำให้เมื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยทำให้น้ำรอระบายเนี่ย ระยะเวลานานนะคะ ก็เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ ก็เลย ขอความอนุเคราะห์จากกรมราชทัณฑ์นะคะ เพื่อจะให้นักโทษ นะคะ เพื่อมาลอกท่อในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ ก็ได้รับความตอบรับและได้เป็นการแก้ปัญหาของชาวบ้านได้อย่างดียิ่งนะคะ ก็ปีนี้ก็ได้ทำการ ทำโครงการนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้การลอกท่อระบายน้ำให้เป็นไปตามระบบนะคะ เพื่อที่จะแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างทั่วถึงนะคะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์เป็นอย่างดียิ่งจากกรมราชทัณฑ์ค่ะ ก็ปีนี้ก็เหลืออีก 14 เส้นทางนะคะ 9 หมู่บ้านที่ยังลอกไม่ทั่วถึง ก็ปีนี้ก็ทำได้ทั่วถึงแล้วค่ะ ค่ะ ก็ในการนี้ก็ขอขอบคุณกรมราชทัณฑ์นะคะ เรือนจำกลางขอนแก่นนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้นำฝ่ายปกครองทุกท่าน เพราะเมื่อปีที่แล้ว ผู้นำฝ่ายปกครองก็ได้นำอาหารมาเลี้ยงนักโทษนะคะ ที่มาลอกท่อให้นะคะ ทุกวันนะคะ ก็ขอขอบคุณไปอย่างสูง รวมทั้งแม่แม่อสม และประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงในการลอกท่อนะคะ ก็ได้นำอาหารเครื่องดื่มมาช่วย เพื่อเป็นการ ให้ความช่วยเหลือนักโทษที่มาลอกท่อนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ ในความ อนุเคราะห์ในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ส่วนโครงการอื่นๆนะคะ ที่เทศบาลเมืองบ้านทุ่มได้ดำเนินการ ได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือการโครงการลด PM 2.5 นะคะ ก็ เทศบาลเมืองบ้านทุ่มจะมีรถดินผ่านมาเป็นประจำนะคะแล้วใช้ ความเร็วสูง แล้วก็มีการ แจ้งเตือนผู้ประกอบการนะคะ ให้คลุมผ้าหรือลดความเร็ว หรือเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ในการวิ่งรถไม่ให้ผ่าน ในตัวตำบลบ้านทุ่มนะคะ ก็ได้รับผลตอบรับอย่างดีนะคะ ก็ มีการลดฝุ่น PM 2.5 ได้ดีขึ้น แล้วก็ตอนเช้าเราจะให้งานป้องกันนะคะ มาลดน้ำถนนล้างถนนนะคะ ในเกือบทุกเส้นทางนะคะ เพื่อที่จะลดฝุ่น PM 2.5 แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ งานกู้ชีพของเรานะคะ ก็ มีการบริการชาวบ้านนะคะ อย่างเช่น ชาวบ้านท่านใดที่ไม่มีรถที่จะไปโรงพยาบาลไปหาหมอตามหมอนัด เราก็จะมีรถกู้ชีพของเราไปบริการรับส่งผู้ป่วยถึงบ้านนะคะ แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาล แล้วถึงเวลาก็รับกลับมาส่งที่บ้านนะคะ ก็เป็นการบริการแบบเชิงรุกอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ งานบริการต่างๆ ที่ทางเทศบาลเมืองบ้านทุ่มได้ทำก็คือ การบริการทำถนนหนทางที่ชาวบ้านร้องขอ ไม่ว่าจะเป็นถนนไปถนนทางการเกษตรนะคะ เราก็มีกองช่างที่จะไปบริการ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งไม้ที่พาดผ่านสายไฟ เพื่อไม่ให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน เราก็มีกองช่างและงานป้องกันนะคะ ในการที่จะบริการในจุดนี้เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้าน อย่างแล้วก็บริการอย่างทั่วถึงค่ะ อีกโครงการหนึ่งที่เราอยากจะทำและเป็นโครงการในอนาคตที่เทศบาลเมืองบ้านทุ่มกำลังจะทำนะคะ ก็คือการ ทำ เตาเผาขยะไร้มลพิษนะคะ แล้วก็ การทิ้ง บ่อเกลอะที่เราสามารถที่จะนำมากลับมาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะนำกลับมาทำปุ๋ย นี่เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่เรากำลังจะทำและเมื่อ เรามีโครงการนี้ให้ครบวงจรแล้วก็จะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านนะคะ เพราะว่าการที่บ่อเกิดที่เราจะทำเนี่ยมันก็จะ นำทำให้ เป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านนะคะ ที่ นำกลับไปเป็นปุ๋ยได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ทางเทศบาลเมืองบ้านทุ่มอยากจะทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ การบริบาลผู้ป่วยนะคะ บริบาลผู้ป่วยที่ ติดเตียงนะคะ ในเมื่อ ลูกหลานหรือว่าญาติพี่น้อง ไม่สามารถที่จะดูแลได้ในตอนกลางวัน ก็สามารถที่จะ มาฝากไว้ที่ศูนย์บริบาลของเทศบาลเมืองบ้านทุ่มได้ อันนี้เป็นโครงการที่เรากำลังจะดำเนินการอยู่นะคะ ก็ หวังว่าจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะว่าที่ เราจะทำโครงการนี้ให้สำเร็จลุล่วงให้ได้นะคะ เพื่อตอบแทนที่ประชาชนชาวตำบลบ้านทุ่มไว้วางใจเรานะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ